เกมเต็มมานี่น่าจะสนุกน่าดู อันนี้ก็สนุกแล้วอ่ะ โอ้ยบอสตัวแรก
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยต้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตายซะเถอะ เฮ้ย โอ้ยนี่ไอ้นี่ต้องบล็อกโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอื้อ เอาเฮ้ย
เอาชนะข้าได้มาก่อน ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เอ้ยเฮ้ย โอ้ต้องบล็อกเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อืม ใหม่เอาใหม่ อืม เอออุ้ย ต้องแบบบล็อกแบบเซลวี แพรรี่แบบ perfect หน่อย นี่ลูกเตะเรากันเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซะเถอะ อ่ะ โอ้ไอ้ท่านี้ เฮ้ยเอ๊ะ อ่ะ อืม เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย อ่ะ เฮ้ย มาแล้วดาบอัคคี โดดลมปานเลย ยี่มา เฮ้ยอุ้ย ไอ้ อืม ไอรี่โอ้มันไพรี่ไม่เหมือนเซกิโร่อะ
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งเร็วพี่ไหม นี่นี่โอ้ยตรงนี้ต้องหลบ ตายซะเถอะ <laughs> เออ เดี๋ยวได้ตายอุ้ยนอนเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อืม เฮ้ยโดน เฮ้ย ช่องโหว่แล้ว ตายซะ อืม เฮ้ย โดน หมดแล้วช่องโหว่แล้วนี่ เฮ้ย โดน อืม เฮ้ย ไปโดนมานี่ โอ้
ไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้มาก่อน
จะตาย ดูแลโคตรมันเลยอ่ะ
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
อืม โอ้ยตรงถ้าทุ่ม เฮ้ยเฮ้ย
เกะกะ
อี อีอะไร โอ้โห เฮ้ย อืม อุ้ยช่องโหว่แล้ว นี่ หนึ่งจังหวะสองจังหวะ อืม อุ้ยทางนี้ต้องบล็อก เฮ้ย โอ้มันไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยลบ มีช่องโหว่แล้ว อืม อืม เฮ้ย อ่ะอือ เอาอีตาย
ไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้มาก่อน ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เลย อืม ได้ ลุกเตะ เฮ้ย
ฝ่ามือมารอัคคี
เอามือมาหนึ่งขี้ไป โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว รัวรัวรัว เฮ้ยไป เฮ้ย ผมได้ไป โอ้กดชิปไอ้ห่า อืม อืมลุกได้ ขี้ไปโดนรัวรัวรัว ชุบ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 
ฝ่ามือมารอัคคี
อักขี้ไอ้ โดนโดนโดนลำปาน เฮ้ย โอ้โดน โดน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 
ข้าจะไม่เอาจริงเลยเด้อ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เอ๊ะ รัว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 อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อืม นี่ โอ้ยกลับมาแล้ว ลง แตกไปซะ
ฝ่ามือมารอัคคี
เฮ้ยขี้ เฮ้ยโดนโดนโดนกู เฮ้ยเฮ้ย อืม เอาขี้อ้าตาย
ข้าจะไม่เอาจริงเลยเนอะ ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
โดน ดาบขี้มา ชึบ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  ลูกเตะขี้อืม รัวปันรัวปันรัวปันรัว
ตายซะเถอะ
โดน ตาย อืม อืม แหลกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โดน
นี่ข้ายังไม่เอาจริงเลยเนอะ
<laughs> ผ่านไปเนี่ย
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
เฮ้ย เอ้ากดแดบไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย ไม่แหลกดิ รู้อ่ะ อืม ลูกเตะอืม อ่ะมาขี้ หมดแล้ว ลูกเตะขี้อืมโอ้ย อืมอืม
นี่ข้ายังไม่เอาจริงเลยเนอะ
ตายง่ายจังวะ <laughs>
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
อ่ะ เฮ้ยเอ้ากดไพลิทันแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนั่นแหละ อืม เฮ้ยเฮ้ย แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอืม อืม ไอ้ประโยชน์ เฮ้ย โดนแล้ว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 ไง ดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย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  อ่า ตามเมื่อกี้ มีการป้องกันได้ ลุกได้ที่นี่ไปมา เฮ้ย รัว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 อุ้ยอุ้ยโดน อ่า โอ้โหไอ้ท่านี้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใครแหลกกันแน่มาดิโอ้ย ได้ หลบได้เฮ้ยโดนแล้ว โดน โอ้กดบล็อกไม่ทัน เฮ้ยโดน เออ เฮ้ยเฮ้ย หลบได้นี่นี่นี่รัวรัว เออ อืมบล็อกไม่ทันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบแต่ขี้อืมรัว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  เฮ้ยบล็อก เออ อืมนี่ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แตกไอ้ซะ ไอ้เกะกะไม่มีใครเกะกะเพื่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้ท่านี้อีกแล้วลืมตลอด
ได้มาก่อน
เริ่มรู้เริ่มรู้หลักเริ่มรู้หลัก
ไม่มีใครผ่านข้าไปได้ แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
อืม เฮ้ย เฮ้ยลูกเตะขี้ไอ้ รัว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  เฮ้ยเฮ้ย เอ้ากดชิปผมกดไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่เป็นไร ไม่โดน รัวเลยอย่ารัวอย่างเดียว เฮ้ยลูกเตะขี้นี่ไงเป็นไงเจอลูกเตะอัคคี เฮ้ยเฮ้ย ได้ เฮ้ยบล็อก เฮ้ย อืมหายซะ เฮ้ยโอ้ยโดน เออ อืม เฮ้ยเฮ้ย ได้ โดน นี่ อืม มือปาน รัว รัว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 อย่างเดียวรัวอย่างเดียวจังหวะนี้ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ย ใครแหลกไม่มีใครแหลก เฮ้อ เฮ้ย อืมอันนี้ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ข้ายังไม่เอาจริงเลยเนอะ ไม่มีใครผ่านข้าไปได้ แกจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้
อืม เฮ้ยเฮ้ย ผมได้อ่าอ่าหาข้าวบ้าง เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยอืมไปเลย เฮ้ยเฮ้ย โดน ไม่โดนไม่โดน โอ้โห เฮ้ย อืม ลูกเตะขี้นี่ ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างเดียว เฮ้ย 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 เฮ้ยลูกเตะขี้อ่ะ ได้ โดน นี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดน เอื้อ เฮ้ยเฮ้ย ตาย เฮ้ยโดน อัน เฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืม อ่ะ เฮ้ยโอ้ยต้องหลบด้วยเหรอทางนี้ ทันละ เฮ้ย โดน เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ขี้นี่ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย หลบ คน อืม นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกมาแล้วมีช่องโหว่นี่ เฮ้ยโอ้ยโดน เฮ้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ย ดาบกับขี้ โดนบ้างละ ชุบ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 อุ้ยโดน อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยอืม เฮ้ย โดน อืมเอ๊ะขี้ ตายซะ เออ
วิชาอะไรกัน ตายซะ
เฮ้ยทำไมตายซะแค่นี้วะ เฮ้ยอะไรจบแล้วเหรอ ยังไม่หายมันเลย